ที่ผิวเข้มนักมวยพม่านะครับผิวขาวหน่อยนะนักมวยไทย ผมว่ากำลังขาไม่ค่อยดีแล้ว แกใช้วิธีหลบล้ม เก่งหมัดแม่นเลยสั่นหมัดขู่โคตรโอ้โหเต็มหน้าท้องแล้วครับหมัดนี้ ชักจะหลงทิศไปแล้ว ตอนแรกกะมาสู้แล้วแต่ตอนนี้ชักไม่แน่ใจแล้วสำหรับมวยพม่า แกหลบอย่างเดียวไม่โดนอะไรนะครับท่านผู้ชมหลบอ้าว ไม่สู้ใช่แล้วอะไรกันนะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย หนีไปเลยครับแต่กติกาเขามีอยู่ว่านักมวยคนอื่นหรือพวกคนนักมวยด้วยกันน่ะขึ้นมาสู้ได้ คนนี้ขอมาสู้แทนเพื่อนที่ไม่ยอมสู้เมื่อสักครู่ครับไม่ต้องห่วงโบกมือพวกบอกสบาย สบายแน่ๆ ว่า สามยกนะเพื่อนเนี่ยยกนิ้วชก ล้มหลบโอ้โหเข้าไปเต็มหลังเต็มหน้าขาแล้วก็ท่านผู้ชมโอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ สงสัยว่ายน้ำกลับไม่ได้แล้วลืมทิศทางกลับบ้านแน่ๆอะไรแบบนี้ มาดูสักครั้งนะครับ นี่คนแรก โดนเข้าไปเต็มหน้าอกครับ โดยศักดิ์ศรีไม่บอกไม่ยอมแพ้ครับขอให้ถอดผ้าพันมือแต่ก็ไปสู้คนนี้เลยครับ เพื่อนครับรับไปเต็มที่เลยครับ เต็มที่เลยนั่นแหละครับคำว่าจะฆ่าเมยไปตายบ้าน